มื้อนี้พากันตกใจ พามาเลี้ยงควายจ้า เฮาปล่อยไฟมาตามลวด แล้วสงสัยมีตัวใดตัวหนึ่งไปถืกลวดขาด เขาก็จะเป็นอาการประมาณนี้แหละ คือว่าตกใจอะ แล้วก็พากันเบิดดม บ่ยอมไปแหนหญ้า สนทนากันติบัดนี้ เดินโดนหยังว่าบัดติ ถืกหยังพากันตกใจ <laughs> เพราะว่าบางมื้อเฮาก็จะบ่ปล่อยลวดเด้ บางวันไม่ได้ปล่อยลวด ปล่อยลวดไม่ได้ปล่อยไฟ ไม่ได้เสียบปลั๊ก มื้อนี้เสียบปลั๊ก บังเอิญเขาก็สิไปโดนลวดติบัดเนี่ย ของลวดขาด ชุมนุมกันใหญ่เลย เว้ากันศึกษาปรึกษากันใหญ่เลย ผู้ใดไปถืกลวด ผู้ใดไปโดนหยัง วุ่นวายกันเลยจ้า ขณะนี้พากันวุ่นวายกันใหญ่เลย ดมแหละ ได้ยินเสียงไฟมันจะดังตัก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  พากันดมกันแข้งฟังเสียงกันตกใจย้านกัน บ่เป็นอันกินหญ้าแหนหญ้าเลย พามาเบิ่งชีวิตควายจ้า คือว่าลวดเส้นเดียวน้อยๆ เฮาปล่อยไฟมานี่ ควายตัวใหญ่ปานใดก็ย้าน เอาอยู่ มื้อนี้รู้สึกว่าจะวุ่นวายกว่าทุกมื้อ เพราะว่าไปเบิ่งแล้วฮอยลวดขาด แต่ไฟแล่นดังต๊อกต๊อกต๊อก เขาเลยพากันย้าน เขาเลยเป็นอาการจังซี่ล่ะ เป็นอาการอย่างที่เห็น ตกใจกันใหญ่เลย ทั้งตัวเล็กตัวน้อย พองเบิดพองดม ถ้ากันเกิดหยังขึ้นก็สิเว้ากันติ ชุมนุมคุยกัน <laughs> คือคนละเนาะ ปรึกษากัน แบบว่าเขาเว้าบ่เป็นดอก แต่เขาสิสื่อสารกันแบบว่าบ่เข้าใจคือกัน แต่ว่าคิดว่าเขาเข้าใจกัน เขาเว้ากันเข้าใจกัน ตกใจเบิดคือกัน งงคือกัน เขาพูดไม่เป็น และเขาสื่อสารกันออก ตั้งแต่แม่ลูกอ่อน แม่ลูกขึ้นลูกยังแล่นกินนมเลย เขาต้องเอิ้นกันเด้ เอิ้นกันง้อง้อ เอิ้นกันมากินนมเนี่ย ฮู้จักเลยเด้ ตัวน้อยๆ นี่ฮู้ว่าแม่สิเอิ้นไปกินนม ดีใจแล่นละ เขาเว้าบ่เป็นปากบ่เป็นเด้ เขาสื่อสารกันได้ สัตว์ใหญ่เนาะ ควายเป็นสัตว์ใหญ่ ความจำดี ฮู้จักเบิด พามาเบิ่งจ้า พามาเบิ่งควายตื่นลวด ตกใจเบิดเทอเลอ แม่กล้วยหอมนี่ก็จักสิคลอดยามใด วันที่ 10 นี่ก็พอเดือนละเด้ วันที่ 10 สิฮอดนี่ ถึงปี ว่าแม่นพอเดือน เว้าผิด ครบ 12 เดือน ท้องโดนปานนี้พ่อ โตอื่นเขาท้อง 10 เดือนเคิ่ง 11 เดือน แม่กล้วยหอมปาเข้าไปจะ 12 เดือนแล้วค่ะ นี่คือแม่กล้วยหอมของเรานะคะ <coughs> ท้อง 11 เดือนกว่าค่ะ ยังไม่คลอดเลย แต่นมก็มาแล้ว จิ้มก็บวมแล้ว ท้องโตหย่อน แปลกใจมาก เขาจะอยู่ในท้องเป็นปี ลวดขาดอยู่พี้เด้อ ลวดขาดอยู่พี้ เพีย อันไฟดังต๊อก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  วันนี้พากันตกใจเนี่ย ตื่นเนี่ย บ่เป็นกันกินหญ้าเลย พากันชุมนุมกันเบิดติบัดนี้ จักสิแม่นโตใดไปเฮ็ดลวดขาด ลวดกะดังต๊อกต๊อกต๊อก บัดนี้อันลวดกะขาด ควายกะตกใจตื่นว้าวุ่นกัน วัยรุ่นว้าวุ่นเลย <laughs> ชบาแก้ว พากันไปเฮ็ดขาดแล้วก็ว้าวุ่นกันเอง แต่ละโตกะท้องบ่ท่อกันเด้อจ้า ควายเนี่ย เฮาต้องจดประวัติเขาแต่ละโตนี่ เฮาต้องมีสมุดจดไว้เด้ ผสมวันที่เท่านี้ เขาไปคลอดวันที่เท่านี้ อยู่ในท้องกี่เดือนกี่วัน เฮาจดไว้เด้ จดเป็นสถิติของแต่ละตัวไปเลย แล้วหน้าปกเล่มนั่นก็เขียนแม่กล้วยหอม แม่หมอนทองจังซี้ นี่แม่หมอนทองเนี่ย แม่กล้วยหอมจดไว้แล้วก็ เอา เราทำพยาธิให้วันที่เท่าไหร่ เขาก็จะบันทึกจดไว้จ้า สมุดในเล่มนั่นชื่อของแม่หมอนทองจังซี้ ทำพยาธิวันที่เท่านี้ เอาวัดสายวัดน้ำหนัก หนักเท่านี้ เขาก็จดไว้ ใช้ยาตัวนี้เท่าไหร่ซีซี เขาก็จดไว้ ครบกำหนดเขาก็มาเฮ็ดอีก มื้อนี้ล่ะจ้า สิทำพยาธิชุดใหญ่กันเป็นแถบๆ เลย ทำหลายตัววันเนี้ย แล้วก็จดไว้ ทำพยาธิให้ ควายก็จะบ่มีพยาธิ แต่ว่าตัวเล็กๆ ลูกเล็กเด็กแดงเขาก็มันฉีดบ่ได้ เขาก็กรอกจ้า กรอกยาพยาธิทุกเดือน ก็ตามขนาด ตัวเล็กก็ 5 ซีซี โตขึ้นมาก็ 10 ซีซี โตขยับมาก็ 15 ซีซี ตามขนาดเนาะจ้า แล้วยาลาดหลังก็ลาดให้ควายน้อยทุกเดือน แต่ว่าควายใหญ่เขาบ่ได้ลาดทุกเดือนดอก ราคายาก็สูงแน่ เขาก็ลาดให้แต่โตที่เขาฉีดบ่ได้ ตัวใหญ่เขาก็ทำพยาธิชุดใหญ่ พากันตกใจลวด <laughs> กำลังมาต่อลวด เห็นลวดขาด ตกใจกัน ว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งไปของขาดเนี่ย หรือว่าโซนกันใส่ไหม โซนกันใส่ ตำกันใส่ขาดแล้วก็พากันย้านตัวบัดเนี่ย ไฟดูดอะ ตกใจสุด ไปแล้ว ลงท่งสิหากินหญ้าแล้ว พากันลงท่งสิไปหาแทะเล็มหญ้าเด้อจ้าบัดนี้ โอ้ย เสียกหัดคอลูก กำลังย่างไปหาแทะเล็มหญ้า หม่องนี้มันอยู่ติดถนนใหญ่จ้า รถจะแล่นยังมือ รถอ้อยหลาย มีรถอ้อยรถนั่น โอ้ยเนาะ คือบ่เฮ็ดให้ลูกดีๆ แน่เนาะ ฟ้าวไปหยังหึ แปลกเนาะ มันลุ่มปุ่มเป่าของคอของค้างอยู่ สิฟ้าวหยังปานนั้น เออ ปลดให้คราวเดียวก็แล้ว รถแล่นยังมือ เสียงรถเนี่ย โอ้ย พามาเบิ่งชีวิต โอ้ย มือถือกล้อง พามาเบิ่งชีวิตคนเลี้ยงควายจ้า มาเบิ่งวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของควายจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ